โอ้เยอะเลย หนูขอได้ไหมถามสิ หนูขอได้ไหมไป อ่ะเร็ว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 นู่นน่ะนู่นน่ะเยอะแยะเลยอ่ะ ไป ไปหอบไปเยอะๆลูก ไปตรงโน้นเอาโอ้ยหอบไปเยอะๆไป เนี่ย เต็มเลยอ่ะข้างบนอ่ะดูสิโอ้เป็นพวงเลยอ่ะ นั่นน่ะ ไหนสวยไหมให้เพื่อนดูด้วย อ่ะเอามาเอาตรงนี้เอาหอบไว้หอบไว้มา หอบหอบ หอบเดี๋ยวเร็วหลบรถด้วยนั่งกลางถนนไม่ดีมา มาทางนี้มาเร็ว มา ได้เยอะไหม เยอะไหมนี่ นี่โอ้สวยมากเลยอ่ะ อืมเสร็จยังพอแล้วยังไปพอแล้วพอติดผมแล้วไป ไปติดผมนะ
อัญญามันแค่
มา
หนูก็กลัวคนบนกอง
ไหนดูหันข้างหลังมาสิ
จำหน้าอัญญาได้
โอ้สวยไหมไหนให้เพื่อนดูหน่อยสิโอ้ มาติดผมอย่างนี้เลย คงทนถาวร
ไม่ไม่ง่วงน้อยหรอ
น้องๆลองไปหามาติดผมดูนะเหมือนอัญญาเลย ใช่ไหมคะ